สวัสดีครับ พี่พี่น้องๆทุกคนวันนี้นะครับเสริญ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 นะครับ ก็อยากจะมาอัปเดตทุกคนอีกแล้วเกี่ยวกับเจ้า Samsung Note ยี่สิบ นะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็มี leak แล้วก็ข่าวคราวใหม่ๆนะครับออกมา เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์เอาไว้ตรงนี้เผื่อเวลาที่ทุกคนจะมากด pause แล้วก็กลับมาย้อนอ่านกันได้นะครับ แต่ว่าเริ่มต้นเนี่ย เราจะต้อง มาพูดถึงเจ้าตัว S ยี่สิบ series นะครับ โดยเฉพาะเจ้า S ยี่สิบ Ultra ตอนนี้ที่ ทุกคนที่ใช้อยู่เนี่ยนะครับ รู้สึกว่าค่อนข้างจะมีปัญหาเกี่ยวกับเจ้า focusing issue หรือว่าปัญหาในการโฟกัสนั่นเองนะครับ ตอนนี้คือทุกคนสบายใจได้นะครับ ในอีกไม่กี่วันเนี่ยนะครับ คือทาง Samsung เนี่ยเขาจะปล่อยอัปเดต มาซ่อมแล้วก็แก้ไขเจ้าตัว S ยี่สิบ โดยเฉพาะ ตัว Ultra เนี่ยนะครับ เดี๋ยวเขาจะมาแก้ไขในเรื่องของ focusing issue ตรงนี้ ส่วนในเรื่องของตัวเวอร์ชันเนี่ยนะครับ เจ้าตัวเอ่อ Exynos ของพวกเราเนี่ยเขาก็จะอัปเดตก่อนนะครับ แต่ว่าในส่วนของตัวของ Snapdragon เนี่ยของต่างประเทศเขาก็เดี๋ยวจะค่อยๆตามออกมาทีหลัง แล้วก็ตอนนี้เจ้า One ยู ไอ นะครับ สองจุดห้า กำลังจะออกมาแล้วนะครับ แล้วก็ส่วนเจ้าตัว One ยู ไอ สองจุดหนึ่ง เนี่ยที่อยู่ในตัวของ S ยี่สิบ Series นะครับเขาก็จะเริ่มทยอยอัปเดตกับพวก เก่าๆนิดนึงนะครับ อย่างพวก Note เก้า หรือว่าพวก S S สิบ หรือว่าพวก Note สิบ นะครับ Note สิบ Plus อะไรพวกนี้นะครับ เดี๋ยวมันจะเริ่มปล่อยอัปเดตมาให้เรานะครับ ส่วนเจ้าฟีเจอร์เนี่ยก็เทพๆเลยนะครับ ที่ผมชอบก็คือเหมือนเป็น one single take shot เหมือนที่เรา ถ่ายรูป แล้วก็ถ่ายถ่ายไปรูปหนึ่งอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเขาก็จะมันผลออกมาให้ว่าก็เลือกว่าแบบไหนที่ดีที่สุดอย่างเป็น slow motion หรือว่าเป็นคลิปวิดีโอ หรือว่าเป็น time lapse หรือว่าเป็นภาพนิ่ง หรือว่าเป็นขาวดำนะครับ แล้วเขาก็จะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับเรานะครับ แล้วก็อีกฟีเจอร์หนึ่งที่ผมชอบมากๆก็คือ Samsung Quick Share ที่เขากำลังจะปล่อยมาให้ใน มือถือ Samsung นะครับหลายๆรุ่น เพราะว่าคือมันมันไม่มีประโยชน์อะที่จะใส่ฟีเจอร์ตรงนี้มาให้กับพวก flagship เทพๆอย่างเดียวนะครับ เพราะว่าเวลาที่เขาจะแชร์กันเนี่ยมันจะแชร์แค่เฉพาะในกลุ่ม ถ้าเกิดว่าเขาปล่อยอัปเดตตัวนี้มาให้กับสมาร์ทโฟน Samsung ของทุกรุ่นเลยจริงๆแล้วนะ แล้วเวลาที่เราจะ ถ่ายโอนข้อมูลหรือว่าแลกเปลี่ยนข้อมูลกันเนี่ยมันก็จะทำได้สะดวกมากขึ้น แล้วก็มาถึงเจ้า leak นะครับล่าสุดของเจ้าตัว Note ยี่สิบ นะครับ คือทางคุณ Max เนี่ยนะครับที่ผมจะใส่ข้อมูลเอาไว้นะครับเขาก็บอกว่าเจ้าตัว Note ยี่สิบ เนี่ยนะครับที่กำลังจะออกมา เขาบอกว่าให้เราเหมือนนึกถึงเจ้าตัว S ยี่สิบ นะครับที่มี S Pen นะครับแสดงว่าทุกอย่างมันไม่ได้เปลี่ยน ตรงนี้ก็แอบ เสียใจนิดนึงเพราะว่าเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยที่ Samsung เขาบอกมาเนี่ยโหหนึ่งร้อยห้าสิบ ล้าน นู่นนี่นู่นนี่ไม่รู้ว่าเขาจะใส่มาจริงๆในตัว Note ยี่สิบ หรือเปล่านะครับ เพราะว่าตอนนี้คือเขาพยายามที่จะดันเจ้าตัวพวกพับนะครับ พวก flip ต่างๆของ Samsung เนี่ย ตอนนี้เขาไป invest ลงทุนกับ สมาร์ทโฟนรุ่นนั้นมากกว่า เพราะว่าในสื่อเนี่ยนะครับเขาก็บอกอีกว่าเจ้าตัว Camera ของเจ้าตัว S ยี่สิบ เนี่ย คือมันก็คงจะละม้ายคล้ายคลึงกับเจ้าตัว Note ยี่สิบ เลย ซึ่งคือมันไม่มีอะไร ถ้าเกิดมันไม่มีอะไรใหม่อ่ะ คือ มันก็แอบเศร้าแต่สำหรับคนที่ได้ใช้ปากกานะครับ หรือว่าตัว S Pen เนี่ย ผมว่าน่าจะชอบกัน เพราะว่ามันสามารถทำอะไรได้หลายอย่างสำหรับคนที่ได้ใช้นะครับ และอย่างที่ผมบอกไปตอนนี้นะครับ Samsung เนี่ยเขาพยายามที่ invest พยายามจะ invest มาก ๆ อยู่ในตัวของมือถือฝาพับนะครับ อย่าง The Fold นะครับ ที่กำลังจะมาอีกแล้วนะครับ แล้วตัว W20 นะครับ ซึ่งจะเปิดตัวในจีนนะครับที่เดียว แล้วก็โอเคครับ แล้ววันนี้ก็เป็นข้อมูลทั้งหมดนะครับของผมนะครับ ซึ่งพอมี leak ใหม่ๆนี่ผมก็จะรีบมาอัปเดตทุกคนเลยนะครับ ยังไงถ้าเกิดว่าชอบก็กดไลค์กดแชร์ subscribe ได้ แล้วก็ sansern sansern ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ยังไงเจอกันในคลิปหน้า ขอขอบคุณทุกคนมากนะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกด subscribe ด้วย